สวัสดีทุกคนนะครับผมมีกับผม kyoyakunch ผมจะไปเล่น Minecraft
อะไรอะไรไอ้ตู้เย็น
คุณพูดไปแล้วอ่ะคุณพูดแล้วอ่ะ
พูดเลยเหรอ
คุณพูดไปแล้วเราจะสู้กับอะไรวันนี้คุณพูดไปแล้วว่าคุณพูดไปแล้ว
อ๋อสู้กับตู้ผลไม้ไง
เย
เย้ไม่ใช่
้
โอเคนะก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block เลยเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block Preston กันนั่นเองนะครับก็ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็น Lucky Block เคิร์เนาะจริงๆมันไม่ใช่นะครับมันเป็น Lucky Block Preston นั่นเองซึ่งถามว่าเราเคยเปิดไหมก็ไม่นะครับ
เย่ เย่ เย่
ช่วงหลังๆนี้ก็จะมี
เย่
Lucky Block ใหม่ๆมาเยอะเลยนะครับทุกคนก็นั่นแหละบอกไว้ก่อนแล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับตู้เย็นกันนั่นเองเนี่ยเป็นไงตู้เย็นของเราดูดิบอยข้างหลังอะเห็นไหมเนี่ยมันคืออะไรบอยข้างหลังเราอะดูก่อนเนี่ย
เย่ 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 มันก็คือสายไฟที่อยู่หลังตู้เย็น
อ๋อเออใช่โอ้โหรู้ได้โคตรเก่งแล้วนี่คืออะไรที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยอ้าวเฮ้ยหันมาก่อน <laughs> เอาเป็นว่าข้างหน้าที่ตู้เย็นที่มันเป็นสีนั่นก็คือน่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มป่ะไม่แน่ใจนะ
ตู้เย็นเปิดแต่จริงไหมใช่ไหมผมพูดเลยนะหน้าเหมือน
ใช่ใช่
Stormtrooper มากเลย
Stormtrooper คืออะไรวะ
น่ะคือหลบ
งั้นเราก็มาเอา Lucky Block Preston กันเลยมาครับแล้วก็มาแลกกล่องเปิดดีกว่ามาวางกล่องเลย นี่เอาหูกล่องโคตรสวยคือมันเป็นไฟที่
มา แต่ถ้าได้ระเบิดตรงเนี้ยถ้าได้ระเบิดตรงเนี้ยยังไงก็หลุด
ฮะ ไม่หลุดเออวันหลุดแน่ๆเลยเออว่ะ
ทำไมคุณมาเปิดตรงนี้วะ
เออไม่หลุดหรอกเชื่อดิมา
มา
1
1 2 3
2 3 ปึ๊บไอ้โอ้ยบอกแล้วไม่หลุดบอยบอย
ไม่อย่า
เออ
เออ
เฮ้ย epic อะไรอะซอฟบอยมันได้ดาบอะไรอะเฮ้ยเริ่มมาได้ดาบไปเหรอไหนดาบอะไรโชว์หน่อย
ใช่ ก็เขาไม่โชว์ครับทำไมหรอ
อุ้ยโอ้โหดาบเพชรนี่มา
ไม่โชว์ครับไม่โชว์ครับ
damage เท่าไหร่อ่ะ
damage 130
จริงกว่าเนี่ย
ไม่จริง
130ก็บ้าและโกหกเฮ้ยอันนี้เป็นธนู
<laughs>
lucky bow TNT TNT เอ้ยมีแหละมี
อุ้ยของด
แอปเปิลด้วยแอปเปิลหน้าอีโมจิเฮ้ย
ี
เอ้ยบอสโอ้โหยิง
โอ้โอ้โอ้ FPS drop FPS drop
แรงมากโอ้ตายโอ้โหบอสโหดมากเลยทุกคน
โอ้ เลย
กูไม่อยู่แล้วเอาดาบ100ไปตีดิ
บอ สคุณก็เคลียร์ด้วยเลยครับทำไมคุณทำแบบนี้บอสคุณไม่เคลียร์มันใช่ไหมวะ
ไม่เคลียร์ อันนี้เป็นยาอะไรอ่ะยาอะไรก็ไม่รู้นะครับเก็บไว้ปลาแล้วกัน
ผมไม่เห็นมันผมไม่ เห็นมัน
ไม่เห็นอะไร
ผมไม่เห็นตัวมัน
อันนี้เป็นลาวาม็อบโบ
ไม่เห็นละ
ไหนลองยิงดูสิ เฮ้ย เออเป็นไงล่ะ <laughs> คิดว่ามีคนเดียวเหรอฮะได้แล้วเว้ยได้แล้วได้แล้ว
ผมว่านะทีอะต้องวอนผมแล้วแหละผมว่าผมอุตส่าห์เลือก
อ้ายิงไม่โดน เอ้ยโอ้ย
ผมอุตส่าห์เลือกแกล้งมันเพื่อที่จะแบบให้แบบทุกคนได้ดูคลิปเปิดคลิปว่าสนุกสนุก
ยิงไม่โดน
ผมว่ามันไม่ใช่
เอ้ยแต่ผมจะไม่ยิงบอลนี่นะครับเพราะว่าบอลนี่มันน่าจืดมากเลยอะดูดิเรายิงไม่ตายเลย เนี่ยเอ้ยเอ้าโอ้โหมันแอบมารอบตีเราแย่ว่ะมาต่อไป
ไงล่ะมึง
อันนี้เป็นดาบ lucky sword โอเค ก็ได้อยู่นะครับ damage 6 เฮ้ย
ได้หรือไม่ได้แต่ของแย่
ได้รองเท้าลาวามาแล้วได้เฟกกันไฟมาด้วย
กูได้ damage 6ว่ะอู้
เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มเอ้ยไม่ใช่ที่หันมาสลับแล้วปุ่มก็สลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะเพราะอะไรวะ
เพราะว่าเราเปิดได้เฟกยังไงล่ะแค่นี้ก็ไม่รู้อ้าวธนูหมด อ้าว บอยลูกธนูหมดอ่ะขอลูกธนูหน่อย
ว่า
อ้าวเดี๋ยว
ไม่ติดไฟตลอดเลยวะ
ไหน ทำไมติดไฟอ่ะ
กูติดบัฟไฟอะล้างหน่อย
อ๋อล้างเอง <laughs> ก็นึกว่าเพราะรองเท้าเราโหจบแล้ว
อ่า
เฮ้ย ดาบลาวา damage 6โอ้โห บอยดาบลาวา
เอาก็คือดาบนั้นกูแรงสุดอะดาบที่กูเปิดได้ตอนแรกแรงสุดละ
อ๋อเหรอโอ้โหจบแล้วดาบลาวาอันนี้อะไรวะเนี่ย EXP แอปเปิลโหดไหม
ให้ได้แอปเปิลอีกเหรอ อุ้ยโหจะใช้ได้อยู่นะ
เฮ้ยสลามโอ้ยตายเฮ้ยรองเท้าลาวาเราไม่กันเลยเหรอวะเนี่ย
ก็ใช้ได้อยู่นะ
ไหนสลามไหนตีได้อะไร โอเคไม่ drop อะไรเลยอันนี้เป็นกางเกงกระบองเพชรแคนตัส ได้อยู่นะครับเอ้ยตกลาวาโอ้โหขี้เกียจดึงบอลมาแล้วเราขึ้นมาเลยดีกว่านะครับ <laughs> เฮ้ยทำไมมันของเกลือจังวะเนี่ยอันนี้เป็นพวก
ไม่ต้องดึงเดี๋ยวกูโดดเอง
damage 4โอ้โห ทำไมบอยมันได้พูอีกแล้ววะเนี่ยในกล่องมีไอ้โอ้ยลาวาโอ้โหดีนะโอ้โหดีนะรองเท้ากูกันลาวา
แต่กูไม่กันไง
ลาวามันจากไหนวะเนี่ย โอ้โหตกใจหมดเลย โอ้โหขนาดที่เย็นเนี่ยเอาไม่อยู่ฮะ
จบครบเสร็จแล้วครับ จบครบเสร็จละ
อุ้ยได้ชุดเกราะเพชรมา
โอ้โหแต่ไฟ
โอ้โหชุดเกราะเพชรกันกากมากเอาจริงเอ้ยตีทำไมเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ย
แต่ตีกูได้ดาบไฟมันติดสถานะไฟอ่ะติดตลอดเลย
ใช่เหรอพอตีแล้วมันติดสถานะไฟตลอดเหรอดาบเราอะ
เอ อใช่
อ๋อเฮ้ยบอยนี่ไงดาบที่บอยได้ตอนแรกเนี่ย damage 13ใช่ไหม
มั่ว damage กู 130
นี่ไงได้มาแล้ว 130ก็บ้าแล้ว damage 13มันไม่ตาย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
คุณมาตีผมก่อนไม่ใช่แล้ว
เมื่อกี้มันมีเอฟเฟกต์เสียงเกิดใหม่ด้วยอ่ะโอ้โหจบแล้ว เฮ้ย
ใช่เหรอวะทำไมคุณไม่ได้ยินอะไรเลย
ติดไฟไปซะ
โอ้ยแหม่มันยอมตายก็ได้สัตว์
โอเคหายละ มาต่อไปอะไรวะเนี่ยว่างเปล่าสลามอะไรเนี่ย
อุ้ยผมได้ของดีผมได้ของดีอีกแล้วอ่ะถ้ามันเปิดไม่ได้เนี่ยถ้ากับผมก็ชนะ
เอ้ย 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 ไฟมาจากไหนเนี่ยหรือว่าดาบเราตีแล้วมันไฟมันลงมา
โอ้ย โอ้ยเพชรดับโอ้โอ้
อันนี้เป็นธนูอีกแล้วโอ้โหธนูกาก อันนี้เป็นโอเค
มัน ไอทีไม่ได้เปิดได้เหรอแล้วอยู่ๆมันระเบิดได้ไงวะ
ระเบิดแล้ววะ power IV ก็แรงอยู่นะแต่ว่า แรงกว่าธนูนี่จริงด้วยอันนี้แรงกว่า
โอ้ ทุกคนแม่ผมได้สองครั้งแล้วอ่ะอันเนี้ย
โอ้โห อันนี้ damage 12
เฮ้ยทำไมมัน ระเบิดแรงแล้วมันน่ารำคาญจังวะ
อะไรระเบิดวะ
มาดูทีพีมาดูมา
โอ้โหพังยับระเบิดอะไรวะเนี่ยโคตรใหญ่เลยโอ้
ถ้ามึงเปิดได้ที่มันมีไอ้นั่นล้อมรอบอ่ะไอ้อะไรนะกระบองเพชรล้อมรอบอ่ะหนีซะ
อ๋อโอเคอันนี้เป็นเสื้อแคนตัสโอเค ได้เสื้อแคนตัสมาแล้ว เฮ้ยธนูใหม่ โอ้โห power x x 10ใช่ไหม x เท่าไหร่
X คือ 10ใช่ใช่ใช่ X คือ10
ย่าเอ้ยโอ้โห อันนี้ยิงไม่จำกัดใช่ไหมยิงไม่จำกัดโอ้ย
อ๋อ
ได้ธนูโปรดมาแล้วของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ <laughs> ไอ้ บอยเมื่อกี้แคนตัส
โคตรแรง
<laughs> นุกแคนตัส
ใช่ครับใช่มันคือระเบิดอะไรวะ
มึงกวนตีนกูมึงเจอตะนูนี่แน่ตะนู Preston กู
จริงๆผมก็ไม่ได้กลัวมันนะแต่ว่าผมแค่ไม่แกล้งมัน <laughs> ของผมโหดกว่ามันด้วยจริงๆว้าย
อ๋อเหรอเหรอ อ๋อเหรอเหรอเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคบ้าง ได้อะไรอ่ะอุ้ยอ้าวไม่เห็นได้เปิ้ลเลยได้เพชรทองมา
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
โอเคได้ lucky พวกนี้มา lucky potion ก็ยังดีใช่ปะ lucky โอเค potion ไฟไหม้เหรอวะ
คุณอยากเห็นของดีกว่านี้ปะล่ะ
เฮ้ย lucky potion ของเทสนี้โอเค
โอ้จีหนีไป
ตาย ตายโอ้ย บอย
บอลลง
กูไม่อยู่แล้ว กูเข้าใจแล้วว่าแคนตัสมัน บอยช่วยด้วย
ไอ้
กูไม่ตายวะ
กูไม่ได้ใส่ก่ออ่ะ
แต่ชุดเกราะกูจะแตกกูถอดชุดเกราะกูออกแล้วชุดเกราะกูแตก
โอ้โหแม่งโคตรแบบโคตรเยอะเลยอันเนี้ย
อู้ lucky block เรามาจากท้องฟ้าโอเคเราใส่ชุดนี้ไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บเสี่ยงโชค โอเค
เฮ้ยผมว่าเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีทุกคนอันนี้ดีอันนี้ดี
โอ้ย อ้าย
The fuck งงเลยทุกคน
งงอะไร มึงไม่ตกใจด้วยว่าไปไหนแล้วของมึงเก็บทันไหมเนี่ย
นะทัน
อ๋อทันโอเคถือว่าที่ดึงเมื่อกี้ไม่เป็นไรเนาะ
ทันบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวของสลับกูตกใจหมดเลยใช่ไหม โอ้โหซอมบี้ อันนี้โอเค lucky potion
โคตรเยอะกูพาเพื่อนมาเต็มเลย
อ่ะ โอ้โห อันนี้เป็นกางเกงลาวาซึ่งเรายังไม่มีแคนตัสเหลืองเกงลาวาดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
โอ้ยอยากจะไปห่างจากที่นี่เหลือเกินได้แต่ไอ้สัตว์ประหลาดหาพังได้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ย สลับปรับพัง
ได้แต่แขกตัดตุ้มตามตุ้มตามไอ้คุณเอาดาบผมไปอ่ะโอ้ไม่เนียนละ
ดาบอะไรไหน
เดี๋ยวอยู่กูอยู่
อ้าวโอ้โหบอยอีตัวนำโชคร้าย
กูเปิดในน้ำละกูเปิดในน้ำละจะได้ระเบิดจะได้แบบ
บอย
ในน้ำ
บอย
นี่ขนาดมาที่ใหม่มึงยังได้ระเบิดอ่ะ ได้แต่ระเบิดอ่ะคือไม่หัวร้อนแล้วคือตอนแรกหัวร้อนด้วยแต่ตอน
บอย ไอ้บอยอ้าว
อ้าว
อ้าวเอามันไม่มาว่ะเอาไอ้รอบแรกที่มันไม่มาว่ะโหล
ดวงดีไงก็ผมดวงดี
เออโอเค อันนี้มาไหมเนี่ยอันนี้ลาวามาแล้วกวกไม่ได้เลย มาต่อไปวางเปล่า TNT โอ้ยไฟมันจะตกมาทำไมตกใจ
โอ้โหโอ้ตกเต็มเลยคุณได้แหลกแล้วตกไม่พอตอนแหลก
โอ้ย ดีนะกูไม่ไปเปิดในป่านะกูไปเปิดในป่านี่ไฟไหม้บ้างเนี่ย
โอ้โห
Damage 13นะครับโอเคเรามีแล้วเนาะ
ผมไปเปิดให้ไกลอ่ะทีดีกว่าทีมันตัวอับโชค
อันนี้ไฟ 3 เราอันนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีไฟเนี่ยอันนี้มันแค่ looting นะครับไม่น่าจำเป็นโอเค
หลุดจริงป่ะ
looting โอ้ยโอ้โหไอ้บอสแคนตัสโคตรโหดเลย โอ้โห หูยิงโคตรแรงทุกคนผมไปละ เหลือกี่กล่องแล้ว
เหลืออีก44กล่อง
โอเคเราเหลือ25นะครับเฮ้ย
เฮ้ยมันเยอะจังวะ
ดาบ damage 18ได้แล้วเยี่ยมได้ดาบ damage 18แล้วเว้ย
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำเลยไงวะ ขุดแล้วไม่ได้น้ำอะครับ
จะไปรู้เหรอครับมันเป็นน้ำแข็งแบบแข็งอ่ะมันไม่ใช่น้ำแข็งแบบที่มันมีน้ำอยู่ข้างในเข้าใจปะ
อ๋อไม่เข้าใจ
โอเคได้แอปเปิลอีโมจิมาเดี๋ยวลองกินซิ
กูได้ดาบมาเป็นล้านนึง
โอ้ดีอยู่เนี่ยร้านหนึ่งก็บ้าแล้วอะไรฮะฮะจะสู้กับดาบ damage 18เหรอฮะ
โทษครับ
ฝากไว้ก่อนเฮ้ยหมวกแคนตัสเยี่ยมแคนตัสกูจะครบเซตแล้วนะบอย <laughs> อ้าวครบปะนี่เออครบเซตแล้ว
กูว่าครบเสร็จแล้วทำไมอ่ะ
ว้ายไปแล้วเออ
เออ
แต่บอยไม่มีดาบ damage 18บอยก็แบบเฉยๆป่ะ
แต่กูมีชุดที่ทำให้กูแบบ
เดี๋ยว
ตีเร็วขึ้น 1,000,000% อะ
เปิดฝนก่อน ไฟไม่หายฮัลโหลหิมะตกดับไฟไม่ได้
มันติดบัฟกูก็บอกมันติดบัฟกูอุ้ย
ไม่ได้ติด buff เนี่ยมันหายไปแล้วเนี่ยวู้
อ่ะลองดูอีกทีบอกมันติดบัฟ
หายละโอเค
ว้าย
ว้ายทีอีกแล้วแคนตัสจะมานะจ๊ะ
ว้าย
ยัง
ตก
เอ้ยทำไมมันไม่มาเว้ยอยู่มันก็แบบไม่มา
โอ้ย
บอยบอยรุ่นอ๋อยังอุ้ย อุ้ย อย่าบอกนะเฮ้ย บอยดูนี่ดูนี่
อะไร
นี่อย่าเพิ่งเปิดดูนี่ก่อนเนี่ย อ้าวแล้วเนี่ย
ไอ้สีส้มอ่ะอันนั้นอ่ะ6 เดือนเลยอย่า
อ้าย เสร็จกูมีนุกแคนตัส
อะไรอ่ะมึงมีลูกแคนตัสกูมีระเบิดลูกเลยอ่ะกูมี
ไม่มาไม่ได้มาไม่มาใจเย็นใจเย็น
มึงบอกมีมึงมีกระสุนนะกูมีทั้งปืนเลยเว้ย
โอเคโอเค
เฮ้ย
ลาวาอีกแล้ว
อ๋อยหงุดหงิดอ่ะแหลกอ่ะ
อ้าย เสียงโจกระเบิดแน่นอน
ผมได้แต่เพชรอ่ะอุ้ย
ลาวาอีกแล้วกูไปแล้ว อุ้ยนุกแคนตัสอ้าวไม่ใช่อันนี้เป็น
โอเค มันสลับของผมอ่ะ
ระเบิด อ๋อระเบิดเฉยๆ2กล่องโอ้ย
เหลือกี่กล่องนะ
มากล่องสุดท้าย โอเคครับตอนนี้เราก็เปิดหมดแล้วนะครับบอยหมดยัง
ยังเหลืออีกตั้ง27
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปรอพี่บอยเปิดเสร็จแล้วก็ไปแจกของแล้วก็สบอสตู้เย็นกันเลยดีกว่านะครับเอาละครับตอนนี้เราก็แจกของเสร็จแล้วผมไปสู้กับบอสตู้เย็นกันแล้วนะครับก่อนที่เราจะสู้กันนะคนอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เราสองคนนะผมส่วนชอบไปก็ได้ให้เราเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกินเอฟเฟกต์กันเลยนะครับ
คุณไม่ทิ้งลิงก์คุณไม่ทิ้งลิงก์ชอบผมอะครับที่แล้วคุณไม่ทิ้งให้ผม
ฮะ <laughs> ยิมที่แล้วไม่ได้มาแต่กูใช่ไหม
เอาเราจบละจบละ
เออโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินเอฟเฟกต์กันเลยดีกว่านะครับมาผมคิดว่าตู้เย็นเนี่ยแบบแค่แบบอันเดียวก็แบบตู้เย็นน่าจะตายแล้วนะ
ก็ลองดูดิก็ลองดูก็ลองดู
<laughs> โอเคมาแล้วก็เราจะต้องเอาอันนี้ไว้ได้เผื่อตู้เย็นตายเร็ว มาพร้อมแล้วพร้อมยัง
ไปละกูไปก่อนละอ๋อ
พร้อมแล้วก็ไปเลยครับมาตู้เย็นตู้เย็นโอ้โห
เอาเก๋าเหรอเก๋าเหรอ
ตู้เย็นทำไมกากกันเลยเนี่ยตู้เย็นโอ้
มึงเป็นคนปรับเองอ่ะมึงเป็นคนปรับเองอ่ะ
ย ตู้เย็น ตู้เย็นอยู่ไหนอ้าวยัง
หายไปแล้ว อ๋อนี่
โอเค โอ้โหว่าแล้วตู้เย็นตายเร็ว
เอ้ย เอาหุ้ย
จัดไปอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งตู้เย็น
โอ้โหกูหนี
อือหือ
เอ้ามึงเสกแล้วเหรอเร็วจัง
ใช่เนี่ยโอ้โหพี่ตู้เย็นทำไมกากกันเลยครับเนี่ย
มึงเป็นคนปรับเองอ่ะ
อ้าวมันหายออกมันลอยมันก็โหดอยู่นะคือแบบมันอืดอยู่นะเนี่ยโอ้โห
อ๋อเนี่ย แต่เราอื่นกว่าไง
เออใช่นะครับ โอเคถือว่าตู้เย็นวันนี้ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตู้เย็นมันบอบบางนะครับทุกคน
มามันถึงศึกของเราละ เก็บตู้เย็นเลยเก็บตู้เย็นเลยเก็บตู้เย็นให้หมดเลย
โอเคเดี๋ยวเก็บตู้เย็นก่อนนะครับก็มาช่วยกันยกในสีมันหนักนะเว้ย มาต่อไปเป็นศึกต่อสู้ของพวกเรามาพร้อมไหมยัง
มา
พร้อมแล้วใช่ไหม
เอาละ
พร้อมแล้วก็
1 2 3
มา ซามัมมาเลยเอาไปเด็กเรียบร้อยโดนนุกเราไปแล้วอย่าโอ้ยธนูเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาแล้วเว้ยมันเข้ามาแล้วเฮ้ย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 
มาดิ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 
อะไรอะอะไรอะเราจะไม่แพ้เราจะไม่แพ้อะ
มาดิมาดิมาดิ
โอเคนะทุกคนก็กลับมากันอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้เกมมัน
มาต่อ
crash ไปนะครับเอาเริ่มไปเหรอโอ้โหไม่นับเลยนะ
เริ่มเลยวะเฮ้ยคุณกินเหรอคุณกินเหรอโกงเหรอ
มาเหอะ เอ้ยหายโอเคทุกคนผมไม่กล้าใช้ดาบเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันแบบมันจะเกม crash เองครับเราใช้ดาบ diamond ธรรมดาดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะเหมือนชุดเดี๋ยวมันชุดมึงไอ้นี่เลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหถ้าผมใช้ดาบ damage 18เกมมันจะ crash อย่างดีแล้วผมก็จะตายเลยผมก็โดนทุกคนด่าเอ้ย
เยอะ
เนี่ยเดี๋ยวรอดูนะครับไอ้
เฮ้ยกู
โอ้โหเอ้ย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 
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เหมือนทุกคนพยายามดิ้นรนความตายเหมือนหนีความตายอ่ะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
มันหนีความตาย
อ้าวเอ้ยไอ้บอยตายแล้ว
มันหนีความตายอ่ะ
ตลกอะไรไหน
โอ๊ยเกาะกูแตกหมดเลยด้วย
ไหนบอกกูชนะกูชนะมึงแล้ว
ก็ว่าเนี่ย จริงๆอ่ะผมชนะมันเว้ยแต่ว่าไอการที่เกม crash อ่ะมันทำ buff ผมหมด
หลอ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 ไม่ใช่แล้วมั้ง ใช่เหรอ
แต่จริงอ่ะชุดมึงอ่ะมันมีไอ้นี่เกาะไอ้เนี่ยอะไรวะจริงๆมึงตายเลยแค่มันมีเสียงไอ้ตายเกิดใหม่
ไม่อันนั้นเสียงของมึง
หรอ
จริงอันนี้จริงจัง
กูก็ได้ กูถ้ากูได้ยินมึงก็ต้องได้ยินกูก็ได้ยินของมึง
กูก็ได้ยินของมึง
เพราะฉะนั้นมึงกับกูก็ตายทั้งคู่อ่ะ
อ้าวไม่รู้ว่าก็
แต่แค่มันบั๊กแต่เกาะกูแตกกูเลยแพ้
มันเกิดใหม่อ่ะเออแต่ถือว่ายังไงผมก็ชนะนะครับโอ้โหพี่บอยชนะเอ้ยผมชนะไม่ใช่บอยชนะ
อ่ะ แพ้ไปทีก็ได้ครับ อ้าวดีใจด้วยครับดีใจด้วย ดีใจด้วยดีใจด้วยยูฮูยูฮู
บายบายแผลโอ้จบแล้วได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกนี่เป็นครั้งแรกนะที่พูดนี่เป็นครั้งแรกที่ผมพูดว่าแบบผมจะชนะแล้วผมแพ้แหละเป็นครั้งแรกเลยนะถือว่าผมไม่ได้ประเมินมันต่ำไปโอเคถือว่าผมยอมไป
ได้แค่นี้เหรอได้แค่นี้เหรอ ไม่ได้ต่ำมึงมันกาก
อุ้ยทุกคนถ้าทุกคนรู้ว่าใครเก่งกว่ากันก็คอมเมนต์นะครับผมไม่อยากจะพูดเท่าไหร่หรอก โอเคผมฝากคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมใจคลิปชั่นเหมือนเดิมไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย